สวัสดีครับวันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมอยู่ที่ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นชุมชนของชาวผู้ไทยนะครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับที่มีความเจริญนะครับ ถนนสายนี้เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองเก้าหนึ่งก็ถือว่าเป็นถนน ย่านเศรษฐกิจนะครับของอำเภอเขาวง ที่มองเห็นป้ายเหลืองๆด้านขวามือนั่นคือตลาดสดนะครับอำเภอเขาวงรถเยอะนะครับ อาหารการกินเยอะครับ พี่น้องอยาก อาหารประเภท อยู่บนภูเขานะครับ ทาง อำเภอดงหลวงเอาลงมาขายที่นี่นะครับก็มาที่ตลาดเขาวง พวกหน่อไม้พวกผักต่างๆนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับด้านขวามือป้ายสีฟ้าๆ ก็จะออกจากอำเภอเขาวงนะครับไปอำเภอนาคู ด้านขวามือก็เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ ครบรอบแปดสิบพรรษานะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นสถานที่จัดงานของอำเภอเขาวงนะครับ สี่เลนถนนดีนะครับขยายมา บริเวณนี้จะเป็นศูนย์ราชการนะครับของอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนเขาวงพิทยาคาร โรงเรียนสามัญประจำจังประจำอำเภอเขาวงนะครับ ขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาวงนะครับ ถัดไปหน่อยก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอเขาวง เป็นศูนย์ราชการครับ เป็นกศนนะครับด้านซ้ายมือ ธนาคาร เกษตร และสหกรณ์นะครับธกส ซ้ายมือ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลเขาวงนะครับ ด้านขวามือนะครับ ถัดจากโรงพยาบาลเขาวงมาก็จะเป็นโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ โรงเรียนสามัญขนาดใหญ่นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นเทศบาลตำบลกุดสิมนะครับหรือเทศบาลเขาวงนี่เองนะครับ วิวสวยมากนะครับ พี่น้องจะมองเห็นเทือกเขาภูพานโน่นนะครับอยู่ไกลๆ